ไหนช่วยบอกที
Naning bhikkhave.
หก เหตุแห่งภัยพิบัติ ความเจ็บปวดรวดร้าวถูกเชือดคอ จะร้องขอความปราณีได้ที่ไหน ต้องดาวดิ้นหลายนาทีจึงสิ้นใจ โอ้เป็ดไก่ยามถูกเชือดเลือดไหลนอง ช่างเป็นภาพที่เวทนาน่าเศร้านัก โปรดตระหนักภาพพจน์สยดสยอง เมื่อรับประทานสัตว์ทุกครั้งควรตรึกตรอง เขาทั้งหลายคือพี่น้องร่วมโลกเรา เจ็ด เสียงร้องขอชีวิต เสียงถอดถอนโทมนัสพ่อโคเฒ่า นั่งคุกเข่าวอนเพชฌฆาตขอชีวิต มีดขาววับระดับคอรอชีพปิด ในดวงจิตปวดร้าวน้ำตาริน เคยรับใช้ไถนามานานปี ไม่เคยมีความชอบช่างลืมสิ้น ต้องถูกฆ่าเป็นอาหารให้เขากิน ชั่วชีวินวัวควายอาหารคน แปด สันติภาพคือการไม่เบียดเบียน คนในภาพเป็นชาวนากัลยาณจิต ชั่วชีวิตมีสัจจะจิตใจสูง มีเมตตากรุณาคอยชักจูง ใจนั้นมุ่งแทนพระคุณการุณธรรม เมื่อเยาว์วัยได้อาศัยดื่มนมโค ยามเติบโตเลี้ยงไว้ให้อิ่มหนำ อันโคนี้เคยใช้งานอย่างตรากตรำ ถึงแก่เฒ่าก็ไม่นำไปฆ่ากิน เขาเข้าใจในหลักกฎแห่งกรรม ไม่กระทำชั่วซ้ำให้ผิดศีล เขารับทานมังสวิรัติเป็นอาจิณ ชั่วชีวินกตัญญูรู้พระคุณ เก้า ลูกรักจ๋าแม่ลาก่อน ภาพแม่แพะถูกจูงไปเข่นฆ่า เหมือนรู้ว่าต้องพรากจากลูกขวัญ แม่กับลูกต่างมองหน้ากันและกัน ต่างโศกสันเศร้านักความรักเรา แม่จ๋าอย่าไปอย่าไปให้เขาฆ่า จงกลับมาอยู่กับลูกให้คลายเหงา ในที่สุดแม่ต้องไปจากพวกเรา เป็นเรื่องเศร้าพลัดพรากตายจากกัน ถ้ามนุษย์หยุดฆ่าหยุดรับทาน คงไม่ต้องถูกประหารอย่างหฤหรรษ์ คงไม่ต้องเห็นภาพบาดชีวัน ด้วยยึดมั่นศีลข้อหนึ่งพึงจดจำ สิบ อาลัยเจ้าเพื่อนยาก โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยเห็นทุกเย็นค่ำ ฉันเคยนำเอาหญ้ามาเลี้ยงเจ้า เจ้าแพะน้อยตัวนิดเพื่อนชิดเรา เคยคอเค้าเคียขาพากันเดิน เราคือเพื่อนรู้ใจกันนานปี คงไม่มีใครมาพรากให้ห่างเหิน เคยวิ่งเล่นทุกเย็นเช้าอย่างเพลิดเพลิน ช่างบังเอิญมีเหตุการณ์ประหารใจ อนิจจาเจ้าโดนฆ่าคอถูกเชือด เห็นกองเลือดและศพเจ้าเศร้าไฉน เจ้าต้องกลายเป็นอาหารทำทานไป ตั้งสัจจะไว้ไม่กินเจ้าเราเพื่อนกัน สิบเอ็ด ความเจ็บปวดของสัตว์ เกล็ดของปลาเปรียบเสมือนเล็บมนุษย์ ถ้าเล็บหลุดสุดเจ็บปวดอย่างมหันต์ ต้องหาหมอทำแผลดูแลกัน แต่สัตว์นั้นไม่มีปัญญารักษาตน เราขอดเกล็ดปลาเป็นเห็นธรรมดา แต่อนิจจาหารู้ไม่เขาเจ็บล้น ต้องเกือกกลิ้งดิ้นหนีน้ำมือคน สุดจะทนภาพเช่นนี้มีทุกวัน ถ้ามนุษย์หยุดทำร้ายทำลายสัตว์ โลกคงจัดอยู่ในทางที่สร้างสรรค์ ยึดมั่นอยู่ในศีลชั่วชีวัน รับทานมังสวิรัติกันทั้งครอบครัว สิบสอง ลานประหาร สัตว์น้ำทุกชีวิตถูกปลิดชีพ ต่างก็รีบเอาตัวรอดดิ้นรนหนี มีดฟันขาดสองท่อนยังอยู่ดี แหวกว่ายหนีมือมารกลัวการตาย บางชีวิตนำไปทอดในกระทะ ก็ยังจะดิ้นได้น่าใจหาย เขารักชีวีห่วงชีวิตหวงร่างกาย โปรดละอายอย่าฆ่าสัตว์วิรัติกรรม สิบสาม เสียงแห่งความพลัดพราก ยามสายัณห์ตะวันร่อนจวนลับฟ้า เจ้าปักษาผัวเมียบินเริงร่า ช่างไม่รู้อันตรายติดตามมา ต่างปรารถนาในรักสลักใจ ธนูพิษมือเพชฌฆาตบังอาจนัก มาพาดรักพวกเราเศร้าไฉน เสียงบอกเจ้าบาดเจ็บจนขาดใจ เสียงร่ำไห้พี่จ๋าน้องลาที สิบสี่ แม่กำลังจะกลับ สิ้นเสียงปืนดังรั่นสนั่นป่า ถูกแม่นกตกลงมาชีวาสิ้น เหตุมัวหมองหาเหยื่อเพื่อลูกกิน กายพังพินเพราะมนุษย์สุดบรรยาย แสนสงสารลูกนกน้อยเฝ้าคอยแม่ ต่างชะแง้ชูคอร่อนรอรอหาย พี่ปลอบน้องอย่าร้องไห้ใจวุ่นวาย ตอนสายสายแม่คงกลับรับขวัญเรา โปรดยุติการสร้างกรรมและทำลาย สัตว์ทั้งหลายคงเป็นสุขไม่โศกเศร้า ช่วยพิทักษ์รักสัตว์ด้วยสองมือเรา คนรุ่นเยาว์คงเอาอย่างในทางดี สิบห้า นักฆ่ามืออาชีพ ผ้าต่วนแพรต่างถักทอด้วยใยไหม เราสวมใส่ด้วยนิยมสมศักดิ์ศรี ถ้าจะคิดให้ลึกซึ้งคงทราบดี ผ้าสวยนี้กรรมวิธีมีเช่นไร เขาใช้ไหมมีชีวิตใส่หม้อต้ม สัตว์ตายล้มเพราะแพรพรรณอันสดใส ต้องพลีชีพเพื่อความนิยมให้สมใจ โปรดคิดใหม่ ใช้ใยรักถักทอแทน สิบหก มนุษยธรรม กิเลนสัตว์โบราณจิตเมตตา มักกรุณาสัตว์ตัวน้อยอยู่เสมอ ยามเดินไปในถนนได้เจอะเจอ เขาไม่เผลอเหยียบตายให้วายปราณ มนุษย์เรายกตนเป็นคนฉลาด เหตุไฉนจึงพิฆาตอย่างอาจหาญ มนุษยธรรมนั่นอยู่ไหนใครต้องการ โปรดไขขานคำตอบจะขอบคุณ"